ภูมิใจอะไรพ่อหนุ่ม เอ้า วิวตกแล้วภาณุหรืออะไรอะ
พี่ครับพี่เอกดูรูปที่ให้แต่งให้หน่อยได้ไหมครับที่ไปถ่ายที่คาเฟ่มาครับ
เอ้า
นี่เดี๋ยวอันนี้คืออันนี้คือเสร็จแล้วนะพี่ ปึ๊บ อ่าเป็นไงพี่ พี่เป็นไรไหมครับเนี่ย แต่
ภาณุปล่อยลมเป็นรถเมล์เลยเป็นไรเฮ้อ
อะไรพี่คิดไม่ออกเหรอ
วิวตกเหรออะไรอะ
คิดว่าท้องอืด
ตอบสิครับเอ้า
เอ้าหายใจไม่ทัน
ภาณุไม่สบายเหรอหรืออะไรอะ
ออกกำลังกายเหนื่อยเกินหรือเปล่า
ไม่โอเคเหรอพี่มันก็ได้อยู่นะ
ตาทำงานไม่ดีเหรอ
อ้าวไปแล้ว
เอ้า ร้องไห้เหรอ ร้องไห้เหรอ
ผิดพานุ
ร้องไห้เหรอ
พี่เอกเนี่ยนะร้องไห้ ทำไมอ่ะมู่หลานเป็นอะไรหรือเปล่า
เป็นไรแต่เช้าแล้วภาณุเอาดีๆดิพูดดิ เอ้ามันอย่างนี้ตั้งแต่เช้าแล้วมานั่งกุ้มมานั่งเม่อมานั่งโฮเฮ่โฮเฮ่งั้น น่ะเห็นไหมบอกแล้วลมรั่ว
เออหรือเขาขาดแป้งกับน้ำตาลไง
อ๋อ
ใช่ป่ะตาล
ใช่มันจะมีช่วงนึงที่พี่เอกขาดแป้งก็จะอารมณ์อย่างนี้แหละ
ช่วงนี้แหละเออ
ไปคุยกับมันที่เป็นไร
ได้เลย
พี่
ผมรู้แล้ว เดี๋ยวรอผมแป๊บหนึ่ง อ๋อ
ก๊อฟ
มันอยู่นี่เสมอเพื่อกอล์ฟคนเดียว
ก๊อฟ
คือตอนนี้กอล์ฟมันได้เลื่อนขั้นเป็นหัวหน้ากาดแล้วตอนนี้พี่อยากได้เด็กตามหากาด
เออ
อะไรผมตาม
ใช่มีกดหนึ่ง
เอา พี่ ให้ผมออกมาคนเดียวเร็วๆมาด้วย พี่ตา
ตื้อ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 
เสื้อเยเซอร์
โอไก่ไข่ต้ม
อกไก่ไข่ต้ม เอาไหมครับพี่เดี๋ยวเป็นปลาเผาดีพี่
เฮ้ยน้องอุตส่าห์มาเล่นด้วยขนาดนี้แล้ว เอ้า ตาล
เป็นไงวิธีนี้ได้ผลไหม
เฮ้อ
เมื่อกี้เขาเพิ่มไป
เฮ้อ
เอ้าหนูสาคิดตั้งนานกับตาล
เขาขำเงียบเปล่าพลังเงียบไง
หรอพี่ลองมาดู
ตื้อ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  เป็นอะไร มีอะไรให้เครียดก็พูดส
ไม่เป็นไรพี่
ิ
อยากฟังจริงๆเหรอ
เอ้า
เรื่องใหญ่
ถามขนาดนี้ยังไม่รู้อีกเหรอ
พี่พูดได้ใช่ไหม
พูดได้
ได้พี่
พี่ไม่ต้องขออนุญาตใครเลยบริษัทนี้เป็นของพี่ พี่สามารถพูดได้โดยมีความชอบธรรมครับ
หรือว่า
พี่พูดจริงเหรอ
เอา
ไปด้วยไปด้วย
เออพี่พูดมาเถอะน้องๆทุกคนรวมถึงภรรยาพี่พร้อมรับฟังเฮ้ยไม่ได้พูดถึงคุณ
เฮ้ยใคร
พี่ไม่หนอตอน ยังไม่ขำเลย
กิมมี่โดโต้แบบโหดกิมมี่โดโต้กิมมี่โดโต้กิมมี่โดโต้
รักแบบไม่ได้รัก
คุณโอเคแน่นะ
ทุกคนโอเคหมดแหละพี่พี่พูดมาเลย
เฮ้ยไปเรียกมาเลยว่าทุกคนโอเคไหมไปให้มายืนเรียงหน้า
ไปไปถาม ไป
มาหมดแล้วเนี่ย
ทุกคนมาพร้อมสดับรับฟังปัญหาของพี่เอก
ทุกคนพร้อมแล้วพี่
อ่ะถามเอง
เลยไม่มีเงื่อนไข
อะไรมีอะไร
เอกพูดได้ไหมเอกพูดได้ไหม
กูได้
ได้พี่มีอะไรอ่ะ
กูได้
ให้พูดจริงๆใช่ไหมคืองี้เว้ยทุกคน
ไม่ใช่
เอา
คือพี่อ่ะจำบ้านหลังนี้ที่พี่ซื้ออ่ะ
เออ
อ่าฮะ
เออมันประมาณสองสามล้านใช่ไหมพี่ผ่อนหมดแล้วเว้ย
โอ้ยก็ดี
ดี
เออ
ตอนนี้เราก็สบายแล้ว
เศร้าทำไมอ่ะ
แต่คือพี่อ่ะไปบนไว้ว่าถ้าผ่อนปีนี้หมดอ่ะพี่จะไปแก้บน
อ๋อก็
ก็ไปแก้ดิ
คือพี่อ่ะไปบนไว้เนี่ยพี่จดไว้อยู่ประมาณสี่ห้าข้อเว้ย
เอาแค่ตามผม
โหเยอะเหมือนกันนะนี่
ไปบนที่ไหนอะไกลปะ
ต้องมีไข่ไหมไข่ร้อยฟอง
ใช่มันมีมันมีในนั้นเว้ย
นางรำ มีนางรำ
แล้วค่อยในเมื่อคืนเว้ยพี่แม่งฝัน
ฝันว่า
ว่า
จริงเหรอ
เหมือนมีคนมาทวง
เขามาทวง
ใช่จริงๆพี่ลืมไปแล้วเว้ยเหมือนมีคนมาทวงเหมือนเป็นผีผมยาวมาทวงพี่บอกว่าถ้ามึงไม่ทำตามที่มึงบอกกูจะเอาชีวิตมึงเนี่ย
ไม่คุณไปบนกับใครทำไม
ไปบนที่ไหน
ไม่เดี๋ยว
เป็นผี
เออ
แป๊บนึง
มาตาม
คุณไป
คุณดูหนัง
อ่ะ
บนอะไรไปทั่วไหมเนี่ย
ผีเยอะเกินหรือเปล่า
ทำไมมันแรงจังเลย
ไม่ ผมเนี่ยก็เลยกลัวแล้วแบบไปบนไว้ด้วยสี่ห้าข้อเนี่ย
ไม่ไปบนที่ไหนทำไมเป็นผีตามอ่ะ
เออทำไมผีตามอ่ะ
ไม่รู้ก็งงเหมือนกันบนวัดปกตินี่แหละ
คุณไป
บนมั่วบางทีเราไม่ได้บนกับเจ้าที่เจ้าทางหรือบนบางทีถ้าพี่บนมั่วๆมันบางทีมันใครรับก็ได้ถูกป่ะ
เข้าใครแล้วก็ได้ใช่
ใครรับก็ได้สัมภเวสีรับก็ได้แล้วทำให้พี่อย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้นะเดาเอาใช่ไหม
เอ้า
เอาและ
ใช่แรงนะถ้าถ้าแบบไปบนแล้วไม่ไม่ไม่นี่เขา
เป็นผู้หญิงผมยาวเหรอผู้หญิงผมยาวไม่น่าใช่เทพไหม
พี่ทับทิมหรือเปล่าผมยาว
แล้ว อันนี้ได้ไหม
ฝันเก็บไปฝันเหรอหรือว่าอะไร
อันนี้ได้ไหมในเมื่อบอกว่าจะช่วยช่วยได้ปะล่ะ
อะไร
ไม่ได้
มี
ได้
ไปซื้อไข่เลยไหมล่ะไป
ให้ทำอะไรบ้าง
เออเดี๋ยวไปซื้อไข่
ไปซื้อไข่
แป๊บนึงเอาข้อแรกก่อนไปทีละข้อดีกว่า
ซื้ออะไร ทำนะ อ่าข้อแรกคือ
ไม่ใช่ข้อแรกหรอซื้อไข่
ที่พี่จดไว้บนข้อแรกอ่ะมันมีตามมีก๊อฟมีไกด์มีพี่โก้คือพี่ไปบนว่า
คือชื่อพวกผม
พวกมึงต้องวิ่งแก้ผ้ารอบหมู่บ้าน
ฮะ
แก้ผ้าเลยเหรอพี่
ห้ารอบ
เอาทำไมไปบนอย่างนั้นปกติเขาต้องบนตัวเองแล้วทำไมไม่บนอะไรที่แบบถวายไข่ร้อยฟองแบบไปจ้างหนังจ้างนางร
มันมันมีมันเนี่ยมันมีมันมีต่อไปเนี่ยก็คือต้องกินไข่ให้หมดทั้งสตูร้อยฟอง
ำโอ้โห
ร้อยฟองหนึ่งชั่วโมงเหรอพี่
ใช่แต่เอาข้อแรกก่อนไหมก็พวกมึงจะช่วยกูอะ
ไข่
เอาทำไมไปบนอย่างนั้นคุณน่ะทำนี้ก็ต้องแก้ ก็รีบแก้ให้จบๆเนี่ยน่าจะทัน ไปแบ่งทีมเลยเดี๋ยวเนี่ยไอทีมเนี่ยไปวิ่งก่อนแล้วก็ที่เหลือเดี๋ยวมาช่วยกันต้มไข่ไหมหรือว่าไปซื้อเอาง่ายกว่า
ทำไมไม่เบิ่น
ส่วนใหญ่ต้มต้ม
ชื่อตัวเอง
มามึงช่วยกู
พี่ต้ม
ก็
ต้มเอาเนาะ
ช่วยๆกันพี่บริษัทเราจะได้รุ่งเรือง
ไปเลยไหมครับผมรู้สึกหนาวหนาว
จริงพี่
ผมต้องไปวิ่งตรงไหนนะครับพี่
บัวเดี๋ยวพาไปไหว้ก่อนไป เราไปทำพิธีก่อนคุณพร้อมยังเดี๋ยวเราไหว้ก่อนไปคุกเข่า เอามือจับหน้าจะคุกเข่า หมุนไปทางซ้ายก่อน ทีวิ่ง โอเค ที่บนว่าต้องวิ่งแบบนี้ด้วยนะสตาร์ทอย่างนี้ โอ้ ใช่ พี่พี่พูด detail พูดกระโดด นับหนึ่งสามเราวิ่งเลย
เราจะวิ่งกันมามามาเราจะได้มีชีวิตอยู่ต่อ เราก็ตายตายไปครับ
ไม่ได้ หนึ่ง สองไป
ต้นโอ่งต้น พร้อมยังจ้าไข่ต้มมาเลยจ้า ไข่ต้มพร้อมแล้ว
วิ่งแก้บนเสร็จยังภาณุไข่ต้มจะเสร็จแล้วเนี่ย
เนี่ยรออยู่เนี่ย
แม่ไข่ต้มเสร็จแล้วพี่
เฮ้ย
เฮ้ยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามา
มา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 เร็ว
ที่มีชีวิตอยู่ต่อไป
เฮ้ยอีก
จะตาย
อีกสามชั่วโมงวิ่งแล้วใช่ไหมเมื่อกี้วิ่งแล้วป่ะ
โอ้พี่ดูเหงื่อดิ
เหลืออีกอีกสามข้อไปเหลือไข่ต้มต่ออันนี้เสร็จแล้วใช่ไหม
ไข่ต้ม
นี่นี่
ข้างล่างอะไรกิน
มามา อันเนี้ยข้อที่สองที่พี่บนไว้อะกินที่หมดร้อยฟองภายในสิบห้าทีอ่ะ
สิบห้านาทีอะไร
ใช่
ภายในหกโมงเย็นหรือเปล่า
ไม่ทุกอย่างสี่ข้อภายในหกโมงเย็นแต่เนี้ยสิบห้านาที จะมีทั้งสตูปูมากินดิ
เฮ้ยเรียกทุกคนเร็ว
เร็วช่วยหน่อยเร็วทุกคนที่จะตายเร็วช่วยพี่หน่อย
เอา รับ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 
ไอ้ตายเร็ว
ก๊อฟไหวปะลูก
ไอ้ก๊อฟ กินไข่ก่อนเร็ว
ขอไอ้นี่หน่อยจ้า
เร็วเร็วเร็วทุกคนสิบห้านาที
ไม่แล้วภาณุต้องมากินด้วยกันไหม
แล้วใครจับเวลา
เดี๋ยวพี่จับเองเขาคือคือเขาไม่กินไม่ได้จริงเพราะเขาไม่ได้พูดถึงตัวเองเลย โอ้
อร่อยพี่
โอ้
พี่เป็นไร
อะไรอ่ะ
เป็นไรพี่เหมือนมีคนไม่กินไข่เอาไปซ่อนพี่รู้สึกแน่นหน้าอกเหมือนจะตายว่ะ
ไข่ซ่อน
ไข่อะเอาไข่ซ่อน
ไม่ได้ซ่อน
เออเออ
เองอะเหลี่ยมสุดแล้วเพราะ
ไอตาลบดนี่ตาล
ข้างหลังนั่น
กอล์ฟไปไหน
ไม่มีผมไม่ได้ซ่อนไข่ผมหรือเปล่าพี่นั้นน่ะ
ไข่ไปใต้เลื่อนปะเนี่ย
ทำไมไข่ขึ้นสูงเลย
ซ่อนเหรอ
โอ้โห กอล์ฟ กอล์ฟ
พอเว้ย
อ๋ออย่าทำอย่างนั้นพี่เหมือนจะตายเว้ยอย่าซ่อนนะทุกคนพี่ไม่ไหวว่ะ
ช่วยเขาหน่อย
เดี๋ยวพี่ช่วยป้อน
มาเขาหน่อย
ป้อนตายช่วยตายแล้ว
ไม่เป็นไรครับพี่ผมกำลังจะกินพอดีเลยครับพี่อะไรค่ะ
เดี๋ยวตายนะ ตายนะ โอ้ยลืมแกะ เฮ้ยทุกคนเลยอันเดียวเองเร็วจะได้อันต่อไปเร็วตาล
ตอนนี้มันอยู่ตรงนี้แล้ว
ทัพทีมช่วยหน่อยดิ เดี๋ยวฟองเดียวเองจะได้ไปภารกิจอื่นต่อเร็ว
นอนออก
มาออกมา
เดี๋ยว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 
อะไรกัน
ก็ เอา โอ้ยโชว์สปีดหน่อย
จะไป จะไป จะไป
จะไปแม่ จะไป
โอเคหมดแล้วใช่ไหม
พี่รอดแล้ว
ยังยังมาอีกสองข้อเดี๋ยวข้อต่อไป
เมื่อกี้ว่าเหลือสองข้อ
โอ๊ยอันนี้ ไปหาของมัน
อะไรอย่างพี่
กินเองเด้
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอันนี้หมดยังไข่ต้มฟองหมดยัง
หมดแล้ว
ต่อไปอันนี้คือพี่ไปบนว่าเราจะถือศีลแปดชั่วโมงหนึ่ง
ศีลแปดเลยเหรอ
ใช่พี่ไปบนว่าพี่ต้องถือศีลแปดชั่วโมงหนึ่งอ่ะทุกคนไอ้ถ้าศีลแปดจบชั่วโมงหนึ่งเนี่ยจะอีกอันนึงก็คือครบแล้วก่อนหกโมงเย็นแล้วแต่งตัวก็แต่งตัวอ่ะแจกจ่ายแจกจ่าย
ศีลห้าไม่รอดเลยพี่มันศีลแปด งานเข้าแล้ว เอาเก็บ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 
เออเราช่วยหน่อย
กอล์ฟ ไปสรรหาอะไรมาใส่กอล์ฟ
พี่พูดจาไม่ไพเราะเลยนะครับ
ไม่ไพเราะตรงไหน
นี่ครับท่านพี่ พอดีว่า
โอ้โห
ผม บูชาบูชาพระมาให้พวกพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ
สาธุ
เชิญพวกพี่ๆมาเลือกกันได้เลยครับผม
แต่องค์พระท่านสวยมากสาธุ
มีให้เลือกเยอะเลยเหรอเพื่อน
สาธุ
เราต้องเลือกองค์ไหนบ้างเหรอเพื่อนกอล์ฟ
สาธุ
นี่ครับ
สาธุ
อืม
เดี๋ยวขอมอบ
อะไรอันนี้อะไร ทำไมไม่ใส่ล่ะท่านน้องกอล์ฟ
ขอโทษครับ
ท่านลงไม่ทั้งองค์เลยแสงสว่างนำทางชีวิต
นี่แหละครับพี่
เป็นธรรมอันประเสริฐสา
ธุ
เฮงเฮง
สาลี่ชอบกินไหม สาลี่ ฮัลโหลครับคุณแฟน หืมกินหมดแล้วครับอร่อยทุกจานทุกวันอร่อยมากครับไม่ได้เป็นอะไรพูดเสียงปกติครับ
มุสาวาทา พี่ชายสินแปด
อร่อยครับไม่ใช่ไกด์น้องเละจริงๆมันเค็มมากเลยที่รักกินไม่ค่อยอร่อยเลยทิ้งทุกจานวันหลังไม่ต้องทำมาแล้วนะ
เก่งมากครับ
สุดยอดครับพี่ชาย
พี่ทำถูกแล้วใช่หรือไม่
พี่ชายทำถูกแล้ว
ฮัลโหลครับ พอครับหนึ่งร้อยบาทที่ให้มาพอครับผม
กอล์ฟ
ไม่เรียกร้องอะไรมากเลยครับหนึ่งร้อยบาทก็อยู่พอก
อล์ฟ
พอครับ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยา
ไม่พอครับหนึ่งร้อยบาทจะไม่พอวันหลังให้เยอะๆหน่อยได้ไหมครับ
ทำดีมากกอล์ฟ
วันนี้อาจจะเป็นวันสุดท้ายของเราสองคน
ไอ้กา ทำงานไม่ได้ตัดงาน
พี่แป้ง เราต้องสำรวมครับพี่
กอล์ฟ
ครับพี่
ทำงานน้อง
ได้ครับ
อย่าสบายเกิน
ได้ครับ เดี๋ยวผมลุกขึ้นไปทำนะครับพี่
ทำตอนนี้เลยตาลทำไมไม่เช็คน้องบ้างตาล
อันนี้เรื่องอะไรกอล์ฟ
Impossible พี่
จอห์นวิกหมดทุกภาคแล้วเหรอกอล์ฟ
เรียบร้อยแล้วครับพี่ พี่แป้ง ผมรวมหน่อย สาธุ
หมดเวลาแล้ว พี่ยอมพี่ยอมสำรวมกูยอมกูยอมอะไรอะไรพี่พูดเล่นสำรวม โอเครอเล่นทุกคนโอ้พี่โอเคหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วทุกคนหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว
เพื่อนโทรไปแก้ข่าวอ่ะ
ทุกคนครับขอบคุณมากอันนี้
ไม่เป็นไร
อีกข้อเดียวคือจบแล้ว
โอ้ยไม่หมดอีกเหรอ
ไม่อีกอันเดียวเนี่ยจะหกโมงเย็นแล้วจะทัน อีกข้อเดียวข้อนี้ที่พี่ไปบนไว้
สักทีเถอะ
พี่บนว่าอันเนี้ยไม่ได้มีพวกเราเลย พี่บนว่าให้ทับทิมหอมแก้มพี่แบบ แบบนี้แบบนี้ตามนี้เดี๋ยวทำให้ดูตัวอย่างตามกับไม่ได้ตัวอย่างพี่บนว่าให้ทับทิมลองหอมแบบสามวิสิบใจดิสามใจ
ทับทิมแล้ว
สามใจแล้ว
หนึ่งสองสามหอมไม่ดู สามวิ
อย่ากินพี่นะอย่ากินพี่นะอย่ากินพี่นะ
เลย อันเนี้ย อันเนี้ยคือหมดแล้วครับทีม หอมเขา ไม่ยากเท่าเหนืออีกชั่วโมงอันเนี้ยเนี่ย
ไปพี่ทำทำไป
เนี่ยแค่หอมแก้มเนี่ย
ผมจะได้ไปทำงานพี่
เออนิดเดียวพี่ทีม
พี่ผมขอเถอะพี่
เดียว
ผมขอพี่
ทำไมขอ
คิดว่าเป็นลูกชายลูกสาวก็ได้
คิดว่าเป็นมูหลาน
เออคิดว่าเป็นมูหลาน
หอมไปเถอะพี่แป๊บเดียว
เอาละ
มาไหนหอมต้องโชว์อีกทีนี่ตามไป
หอมโชว์ไปพี่
อีกที
หอมโชว์ไป
เอ้าทำไมไปบนอย่างนั้น เป็นไรแต่เช้าแล้วพานุเอาดีๆดิร้องไห้หรอ
ถ้ามึงไม่ทำตามที่มึงบอก กูจะเอาชีวิตมึง
อะไรอ่ะ
โอ้โหเรียบร้อย
กินมะนาวอีน้ำลายจริงอันนี้
เวิร์น เซฟทันไหมที่หอมแก้มพี่
อุ้ยชัดชัด
คลิปนี้ไม่มีอะไรมากอยากให้คลิปที่หอมแก้มไม่เฉย
เอ้ย
ก็คือจบกันไปอย่างนี้เลย
เลยสมน้ำหน้า
อ่ะเดี๋ยวจะหาว่าถ้าเทียมหอมคืนไปมันจะได้ยิน
เท่าเทียมเท่าเทียมพี่เท่าเทียมคุณอยู่ฝั่งไหนกันแน่วะ
ผมเป็นฝั่งชนะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ไหนๆก็ไหนๆ
ไม่มีอะไรจะเสียแล้วอย่างน้อยพวกผมก็แก้ผ้าไปวิ่งแล้วรอบนึงไม่เป็นไรหรอก
อันนี้เขาเดินเนียนๆอยู่นะไม่ได้เดินเช็ดปาก
รู้อยู่
นมมงตงเปีย
นมมงตงตง
นมมง